ยุคนี้เนี่ยหน้าจอ gaming เนี่ยมันต้องไม่ใช่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์แล้วครับ เพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยมันควรที่จะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แต่มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ในราคาแค่ สี่พัน กว่าบาท ด้านข้างผมตอนนี้นะครับ เป็นหน้าจอทาง XIAOMI นะครับ เป็น Gaming Monitor ไซส์ 27 นิ้ว แค่ สี่พัน กว่าบาทก็ซื้อได้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับแหมห่างหายกันไปนานสำหรับการรีวิวหน้าจอเพิ่งจบงาน Commart กันไปนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงที่กำลังจะ fade เปลี่ยนในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เดี๋ยวนี้หน้าจอ gaming เนี่ยราคาตกลงมาเยอะมากนะครับ เรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายมาก สมัยก่อนจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยราคาเกือบหมื่นนะครับ สมัยนี้เหรอ สี่พัน กว่าบาท ทะลุไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เรียบร้อยนะครับ นี่คือเจ้า Xiaomi Monitor นะครับ เป็นตัว Gaming Monitor จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเคยรีวิวจอ XIAOMI ไปนะ นานมาแล้วนะครับ ไซส์ สามสิบสี่ นิ้วก็เคยรีวิว ยี่สิบเจ็ด นิ้วในสมัยอดีต ผมก็เคยรีวิวมาแล้วนะครับ แต่ว่านี่คือตัวโฉมใหม่ล่าสุดของทาง XIAOMI นะครับ ที่สเปคดีมาก เป็นหน้าจอแบบ Full เอช ดี ดีตรงไหนครับพี่ เป็นหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็หน้าจอ gaming นี่นะ แต่ค่าสีนะครับเขามีใบ calibrate หน้าจอเนี่ยใส่มาให้ภายในกล่องเลยครับ DeltaE น้อยกว่า หนึ่ง ครับ อันนี้ผมก็แอบตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ย หน้าจอราคาแค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท มันได้ค่าสีที่เขามีการ cal มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่ำกว่า DeltaE น้อยกว่า หนึ่ง เลยเหรอ เฮ้ย เท่ากับว่าจอตัวนี้คุณจะเอาไปเล่นเกมก็ได้นะ สีก็ตรงด้วยเอาไปทำงานก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวค่า Range เอส อาร์ จี บี เนี่ยทะลุเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่ตอบโจทย์ทั้งด้านการเล่นเกม ด้านการทำงานและที่สำคัญเลยก็คือราคา สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตรงกลางจอตัวนี้นะครับมีโลโก้ XIAOMI อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขาจอฐานจอตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขาเหล็กแล้วก็จะเป็นแผ่นเหล็กใหญ่ ๆ เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมาก ต่อให้แบบทุบโต๊ะยังไงเนี่ยตัวจอเนี่ยมันจะแทบไม่ขยับเขยื้อนเลย มันอาจจะมีการสั่นไหวตามโต๊ะบ้างเล็กน้อย แต่ก็แป๊บเดียวกลับมาหยุดนิ่งนะครับ ตัวจอนะครับขอบของเขาเนี่ยค่อนข้างบางมากๆ เป็นหน้าจอแบบ frameless นะครับขอบเรียกว่ามองตาเปล่าแทบจะไม่เห็นนะแต่มันก็จะมีในส่วนของตัวพื้นที่สีดำเนี่ยที่มันเป็นตัวส่วนตัดเข้ามานิดนึงนะครับทำให้รู้สึกว่าจอมันดูขอบมันไม่ใหญ่จนเกินไปได้ดูล้ำสมัยมากๆนะครับเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อหน้าจอตัวนี้นะครับจะอยู่ทางด้านหลังทั้งหมดเลย จะมีตัวปุ่มด้านซ้ายสุดเนี่ยมันจะเป็นตัวปุ่มจอยสติ๊กนะครับที่สามารถเข้าเมนูต่างๆ โดยการกดได้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ ดี ซี adapter จ่ายไฟเลี้ยงให้กับหน้าจอ มีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มิลเอาไว้เสียบหูฟังได้นะครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีพอร์ต Display Port ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนใครอยากใช้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ Display Port เท่านั้น หน้าจอตัวนี้ได้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มานะครับ แล้วก็คุณสามารถใช้งานแบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ผ่านตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลย ซึ่งคุณก็จะได้อัตรา refresh rate เนี่ยวิ่งเต็มๆแบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ หนึ่ง millisec นะครับ ในส่วนของตัวค่าความสว่าง อันนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตหนึ่งอย่างแล้วกันเนาะสำหรับหน้าจอตัวนี้เนี่ยค่าความสว่างเขาจะอยู่ที่ ส องร้อยห้าสิบ nit ถามว่า สองร้อยห้าสิบ nit เนี่ยมันดูน้อยไปหรือเยอะไป ถ้าเราพูดกัน สองร้อยห้าสิบ nit ในอุปกรณ์ที่เคลื่อนที่เช่นโน้ตบุ๊กก็ต้องบอกตรงๆว่ามันค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่พอมันเป็นหน้าจอ พี ซี เนี่ย ถ้าสมมติคุณใช้ในห้องนอนห้องทำงานห้องอะไรต่างๆ ที่มันไม่ได้มีแสงแดดเข้ามาจ้าๆ ยังไง สองร้อยห้าสิบ nit การใช้งานก็คือเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของการตั้งค่าหน้าจอตัวนี้นะครับ ถามว่าสามารถ setting ตั้งค่าอะไรได้บ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของตัวเมนูกันครับ ดูในส่วนของเมนูกันนิดนึงนะครับ ตัวเมนูเนี่ยทำมาค่อนข้างเข้าใจง่ายแล้วก็อ่านได้ง่ายมากนะครับ มีบอกอัตรา refresh rate รองรับ FreeSync Premium นะครับ อันนี้ก็เปิดอยู่ เอช ดี อาร์ ไม่ได้เปิดแล้วก็ response time สามารถเซตได้ให้มันเป็นแบบ fast นะครับ ตรงนี้ Game Mode ผมสามารถเปิดฟังก์ชัน Game Mode ได้นะครับ แล้วก็ตัว select mode อันนี้ก็เวลาเราเล่นเกมแนวไหนโหมดไหนเราก็สามารถปรับได้ตั้งค่าความสว่าง contrast นะครับ เอช ยู อี Gamma Response นะครับ อันนี้ก็คือการตอบสนอง ผมแนะนำนะ ถ้าสมมติอยากจะเล่นเกมแบบโหดๆ ก็ปรับเป็น faster ไปเลยนะครับ ความคมชัดนะครับ boost ภาพตอนที่มืด ดี ซี อาร์ ต่างๆ Color Space อยากได้เป็นแบบไหนสามารถ setting ได้นะครับ Advanced นี่ FreeSync Premium เอช ดี อาร์ รองรับนะครับ Input ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ กับ DisplayPort ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz นะครับ แล้วก็เมนูตัวนี้อันนี้ละเอียดนิดนึงตรงที่มันสามารถหมุนหน้าจอไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ของคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ เราสามารถใช้ตัวหน้าจอตัวนี้ในการปรับหมุนสามารถทำได้เลยนะครับ Transparent มีในส่วนของตัว Language ตัวนี้นะครับ มีครบหมด System Auto Switch มีมาให้เราเปลี่ยนเป็น Display Port หรือ เอช ดี เอ็ม ไอ มันจะ select ให้นะครับ แล้วก็ refresh rate ตัวนี้อยากจะเปิดนับดูว่ามันกี่อัตรา refresh rate ก็สามารถเช็คได้ เปิด volume อ่า about factory reset นะครับ ก็ต่างๆทั้งหมดในส่วนของเมนูอ่านเข้าใจง่ายแล้วก็ปรับง่ายมากครับ แต่ว่าพวกฟังก์ชันการเล่นเกม เช่นเป้าตรงกลางจออันนี้ไม่มีมาให้นะครับ พวกหน้าตาเมนูก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายมากดู friendly user มาก แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันเกมเนี่ยผมมองว่ามีน้อยเป็นนิดนึง มีแค่ในส่วนของตัว Black Boost แต่พวกฟังก์ชันอื่นๆ พื้นฐานเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณอยากจะได้แบบ crosshair อะไรนี้โดนตัดออกไปนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกม test เกมดูหนังกันดีกว่าว่า Xiaomi Monitor Gaming ตัวนี้เจ๋งแค่ไหนครับ ก็ลองเล่นเกม เอฟ พี เอส กันก่อนแล้วกันนะครับ Valorant เนาะ อันนี้ผมเปิดตัวอัตรา refresh rate ที่ว่านับนะ จะได้รู้ว่ามันเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz นะครับ แล้วก็ในส่วนคอมพิวเตอร์ที่ผมเอามาต่อเป็นโน้ตบุ๊กการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ถามว่า สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ย มันใช้ FreeSync ได้นะ หลายๆคนจะแบบ เฮ้ย FreeSync มันของ เอ เอ็ม ดี ต้องเป็นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี หรือเปล่า พอมันเป็น FreeSync Premium อะการ์ดจอ NVIDIA รองรับนะครับ ลองเล่นเกมมาดูครับ นี่ผมจะลองสะบัดไวๆนะครับ ลองดูที่เศษขยะบนนี้ก็ได้ครับปุ๊บ ภาพก็ไม่มีขาดนะครับดูภาพตึกก็ได้ ดูดูตามขอบตรงนี้นะครับ ให้ดูพยายามแถวเส้นตรงนี้ อาการ tearing ของภาพแทบจะไม่มีเลย ถามว่ามีไหม มันอาจจะมีเล็กๆนะครับตาผมมองเห็นนิดเดียว แต่ก็ค่อนข้างลื่นนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้สะบัดแบบ เวลาเราเล่นเกมจริงอะเนาะ เราก็จะสะบัดอยู่แค่ประมาณนี้แหละนะครับ ปุ๊บ อ่ะบุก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 อยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีมาก แล้วก็หันไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับนี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เรื่องของสีก็ดูสดดีนะครับ สีดูสดใช้ได้เลย อันนี้ผมชอบมากเลยอ่ะ เพราะว่าด้วยตัวขอบดีไซน์มันดูดีเนาะ แล้วก็ตัวสีดำเนี้ยมันค่อนข้างตัดกับตัวเฉดสีที่หน้าจอมันแสดงผลออกมานี้ค่อนข้างสว่างสวยงามครับ นี่ก็เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับผมสำหรับจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ครับ ลองมาดูสีสันเกมแข่งรถกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ Forza Horizon ไฟว์ ภาพนี่อย่างสวยนะครับ แน่นอนว่าได้จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์มาเล่นเนี่ยมันก็ดูเนียนตามากยิ่งขึ้นนะ ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับเกมแนวสายขับรถ อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่ากับพวกเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าสีแสงมันได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจอตัวนี้สีมันจะซีดไปเลยได้แต่เฮิร์ตซ์สูงนะครับ สีดีครับสีดีนี่ สวยอะใช้คำพูดว่าสวยเลย ลื่นๆครับ พวกภาพแสงสะท้อนเงาหรือว่าไอ้ตรงจุดไหนที่มันมืดพวกนี้ก็ยังคงทำออกมาได้ดีอยู่นะครับ โอ้โห drift ยาว drift ยาวรถขับหลังมามันเยอะนะครับมืดนี่นี่ burn ยางเล่น พวกแสงท่อไอเสียตอนที่มันมาแบบมืดๆเงี้ย แสงก็มาครบสีมาครบนะครับ ถือว่าเป็นจอในงบ สี่พัน กว่าบาทที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับทำได้ค่อนข้างดีเลย ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Forza เดี๋ยวเรามาลองดูหนังกันบ้างนะครับ อันนี้ผมจะลองเปิดโหมด เอช ดี อาร์ ให้มันเป็น on นะครับ แล้วลองดูหนังแบบหนัง โฟร์ เค ดู ดูบนจอ Full เอช ดี แสงสีก็โอเคนะ มันอาจจะไม่ได้แบบสดจัดจ้านเหมือนกับหน้าจอที่ได้สีสันแบบ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ DeltaE น้อยกว่า หนึ่ง หรือว่าเป็นแบบ โอ แอล อี ดี แต่ถามว่ามันดูแล้วสบายตาไหม ผมชอบตรงที่มันสบายตา ถ้าใครไม่ชอบดูแบบสีมันดูสดเวอร์อันเนี้ยกำลังดีเลยนะครับ นี่ ดูดีเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับหน้าจอ Xiaomi Gaming Monitor ไซส์ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ก็ต้องบอกตรงๆว่าเขายังทำได้สมตามเขาเรียกว่าคุณภาพของ XIAOMI แล้วกัน ถ้าสมมติใครเคยได้ใช้งาน product ของทาง XIAOMI เนี่ยน่าจะถูกใจไม่น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ด้านหลังที่แบบว่าดูมินิมอลและตัวขอบจอของเขาเนี่ยมันบางมากเอาจริงๆนะไม่ได้บางแค่ขอบจอนะ ถ้าสมมติมองจากทางด้านข้างเนี่ยตัวจอมันก็บางจริงๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ดูไม่ตกยุคด้วย แถมที่สำคัญ XIAOMI เนี่ยเขาชอบทำของดีที่ราคาไม่สูงมากนะครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งมันก็จะมีบวกลบตามโปรโมชั่นด้วยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ได้ค่าสี DeltaE น้อยกว่า หนึ่ง ตามที่ใบ calibrate มา ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ใครที่แบบอยากได้หน้าจอ gaming สีตรงเฮิร์ตซ์สูง ไปลองจัดกันได้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วย ผมขอเป็นมิสเตอร์บีทด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคุณยังไม่กด subscribe ผมจะไประเบิดบ้านคุณ